เอยครานั้นพระยาเชียงทอง ไม่ขัดข้องเต็มใจ ออกไปหา จึงสั่งให้เปิดบานทวารา แล้วพากรมการ นั้นออก ไป ครั้นถือนามทำสัตย์ สำเร็จแล้ว ลาวก็สิ้นสอดแคล้วไม่สงสัย ต่างเที่ยวเตรสู่หา มาไป ทั้งนายไพรเชื่อถือชาว เชียงทอง บางเที่ยวเกี่ยวสาว ชาวบ้านนอก บางก็ออกไปมา หาข่าวของ บางขับร้องฟ้อนรำด้วยลำพอง บางขนองกินเหล้า เที่ยวเมา ไม้